สวัสดีค่ะมาพบกับเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับใครมองหารถใช้งานนะคะ จะเป็นรถ 5 ประตูนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถ 5 ที่นั่งนะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆนะคะหนึ่งเลยพื้นที่ด้านหลังใช้สอยได้เยอะเลย วางข้าววางของได้เยอะนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานเพิ่งปลดระวางมานะคะ มีที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนนั่นเองนะคะสำหรับ Honda BRV นะคะนี่นะคะด้านหลังโอ้โหกว้างขวางมากนะคะ ถ้าใครหารถเล็กอยู่นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเกณฑ์แนะนำเลย คันนี้นะคะคือเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆนี่นะคะ ด้านหลังเขาวางข้าววางของได้เยอะจริง ๆนะคะ แล้วก็แถว2นะคะก็จะห่างจากตรงที่วางข้าววางของเนี่ยเรามันเหมือนหลังกระบะเลยต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 370,000เองนะคะ 379,000 บาท แต่ได้รถอเนกประสงค์ไปใช้งานนะ อยากซื้อสดหรืออยากจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ จัดไฟแนนซ์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ ขอโทษที 6,500 บาทประมาณนี้เลย รายได้ขอ 13,000 นะคะ 13,000 14,000 ออกคันนี้ได้นะคะ Honda BRV นะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้เลยนะคะ ด้านในนะคะ เขาจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มานะคะ หน้าจอทัชสกรีนก็มีให้พร้อม แต่กุญแจไขเขาจะได้เป็นกุญแจไขธรรมดานะ คันนี้นะคะ 379,000 บาท ได้รถปี 2020 ด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เบาะหนังสวยๆ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ เขาเป็นรถหน่วยงานบริษัทดูแลรถดีมากนะคะ เช็คระยะทุก 10,000 โลนะคะ ซอกเสาหน้าตรงนี้หัวน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะ นี่นะคะ ใครได้ไปนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ เอาไปใช้งานอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะขนข้าวขนของก็ยังได้เลย พับเบาะลงได้อีกนะ นี่นะคะ พับเบาะลงได้อีก นี่ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้ นี่นะคะ กว้างขวางมาก คือดูไซส์แล้วเหมือนรถเล็กนะ แต่ว่ามาดูข้างในแล้วกว้างขวางนะคะสำหรับครอบครัวได้เลยนะคะ ครอบครัวไหนที่เดินทางหรือว่าขนข้าวขนของไม่ว่าจะไปแคมปิ้งหรือว่าขนของไปโรงเรียนส่งน้องๆนะคะ เก๋แนะนำเลยนะ คันนี้นะคะก็ถือว่า body ของเขาหาที่จอดรถง่ายๆด้วยนะคะ และเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้นะคะสำหรับใครสนใจนะคะ มองหารถใช้งานอยู่เก๋แนะนำเลย เป็นรถน่าสนใจมากๆสำหรับ Honda BRV คันนี้นะคะ มีการตรวจรถให้ด้วยนะ คันนี้นะคะ เราก็มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วย ภาษีพรบต่อให้ใหม่ด้วยนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถออปชั่นดี สมรรถนะดีคันหนึ่งเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานบริษัทมีที่มาที่ไปนะคะ ตรวจสอบได้ชัดเจน 379,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทประมาณนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 200,000 อันนี้บอกกันตรงๆเลยว่าเลขไมล์อาจจะคิดว่าเยอะนะคะ แต่ว่าหนึ่งเลยเก๋อยากจะอธิบายมากๆเลยในเรื่องของเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ 200,000 แต่เขาเช็คระยะใหญ่ตลอด ลูกค้า save cost เลยนะ ลูกค้า save cost ลงเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์จ่ายค่าเช็คระยะใหญ่เลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่อะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะใครอยากได้รถราคาประหยัดเก๋แนะนำนะคะเขาก็ได้แม็กหล่อๆมาจากโรงงานด้วยนะคะ รถ 5 ที่นั่ง 5 ประตูนะคะ มีพื้นที่วางข้าววางของเยอะแนะนำเลยนะคะ คันนี้ 379,000 บาทปี 2020 นะจ๊ะอ่ะมาดูกันอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาล็อตเดียวกันมาพร้อมกันเลยนะคะสำหรับ Honda BRV นะคะ BRV คันนี้นะคะ 1.5V ได้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท รุ่นปีเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันที่เลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่170,000นี่นะคะ ถ้าเลขไมล์ต่างกันนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะสำหรับคันนี้ราคา 399,000 บาทต่างกันกับคันเมื่อกี้ 20,000 นะคะ เลขไมล์ต่างกัน 30,000 นี่ให้ดูเลยนะคะ ถ้าเป็นเก๋เก๋จะเลือก ขอเลือกคันเลขไมล์200,000เพราะราคาหนึ่งนะคะ รุ่นเดียวกัน รุ่นปีเดียวกันเลขไมล์นะคะ ใกล้ๆกัน เก๋ขอเลือก 200,000 เพราะคันนี้เขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือความประหยัดของเราเพิ่มขึ้นตรงที่เราไม่ต้องไปจ่ายค่าเช็คระยะใหญ่ ถ้าเช็คระยะใหญ่จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นกว่าบาทประมาณนี้เขาเช็คระยะใหญ่ก็จะดูในเรื่องของสายพานนะคะ ห้องเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ระบบต่างๆ คือยกเซตใหญ่เลยนะคะ ดูแลให้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคันนี้นะคะ อยู่ที่คนชอบนะคะ อยู่ที่ใครชอบอาจจะชอบที่เลขทะเบียนก็สามารถเป็นได้นะคะ5339 เป็นเลขที่สวยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda BRV นะคะ 1.5V 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 14,000 15,000 ออกรถได้เลยนะคะ คนเดียวนะคะ คันนี้นะคะปี 2020 นะคะ ได้รถปีเดียวกันเลยนะคะสำหรับกับคันนี้นะ นี่นะคะ รุ่นเดียวกันปีเดียวกันต่างกันที่เลขไมล์นะคะ ราคาก็เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าสำหรับเลขไมล์770,000นะคะคันนี้เลขไมล์170,000เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในเหมือนกันนะคะ ออปชันเหมือนกันเลยนะคะ คุมโทนสีดำหน้าจอมีให้พร้อมเช่นกันนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยมี tag ให้ด้วยนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ตรงกลางสามารถวางแก้วน้ำได้ 2 จุดเลย มีที่ชาร์จแบตให้พร้อมนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รถหน่วยงานนะคะ ข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่ง ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถเบาะแถว2นะคะ พับเบาะได้วางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะ สิ่งที่เก๋ชอบนะเป็นห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ รุ่นนี้ถ้าเราไปตลาดนะ วางของได้เยอะมากเนี่ยนะคะนึกว่าหลังกระบะนะคะ คิดถึงตอนไปตลาดมากเลย คือราคาบางทีนะ300,000 300,000กว่า ถ้าไปเทียบกับ ตัว รถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะ ได้รถใช้งานขนข้าวขนของได้นะคะสำหรับคันนี้ 399,000 บาทนะคะ รถอเนกประสงค์ขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน อยากได้คันไหนแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มีเข้ามาหลายคันนะคะ แต่วันนี้เก๋ให้ดู 2 คัน ซึ่งราคาดีแล้วเลขทะเบียนสวยทั้ง 2 คันเลยนะคะ อยากได้เป็นคันไหนก็สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ ทั้ง 2 คันนี้มี warranty หลังการขายให้ มีช่างตรวจรถ มีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะคะ เราไม่ได้ขายรถแค่ครั้งเดียวแล้วจะไม่เจอกันนะ เราหลังการขายเราก็บริการนะคะหลังการขายเราก็ดูแลให้นะคะนี่ก็จะเป็นรถที่น่าใช้ รถอเนกประสงค์นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ อยากได้เป็นรุ่นไหนคันไหนนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยช่วงนี้นะคะ เพราะหนึ่งนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรถทั้งสองคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เพราะหนึ่งนะคะเขาเป็นรถอเนกประสงค์แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 1.5 ลิตรเท่านั้น เดินทางใกล้ๆนะคะ ไม่อืดแน่นอนคันนี้นะคะ สะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวนะคะ สนใจก็ติดต่อเก๋ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะได้รถดีๆไปใช้งานกันนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องติดต่อกับเก๋เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มั่นใจได้เพราะว่าเพชรยนต์เปิดมา 27 ปีแล้วนะคะ คุณภาพบอกได้เลยว่าคับแก้วแน่นอนนะคะ สนใจคันไหนก็ติดต่อเก๋มาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆคุ้มๆให้กับลูกค้าดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ